Garlic lemon butter sauce oregano olive oil ปาปริก้าแต่งสี แล้วก็ผงกระเทียมผงหอมใหญ่หมัก เนยกับ olive oil กระเทียมใส่ผัดให้ฉ่ำๆ ผัดมีกลิ่นหอมใส่ไก่ที่หมักลงไป บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวกลมกลืนกับกลิ่นของเนยผ่ามันฝรั่งไว้นำลงผัดตอนไก่เริ่ม เลมอนลงสองชิ้นเพิ่มความหอม เพิ่มรสชาติให้หนักขึ้นใส่ผงขจันลงไปใส่น้ำสต๊อก ไก่สุกแล้วใส่มัน หน่อไม้ฝรั่งลง ชิมรสชาติออกมันๆเปรี้ยวปลาแรมปลาแรมโรยพาสลีย์เป็นอันเสร็จค่ะเสร็จแล้วนำมาแต่งจานค่ะ โรยหน้าด้วยพาสลีย์สดพร้อมเสิร์ฟค่ะ ใครชอบรสชาติเข้มข้นกว่านี้ก็ใส่พริกป่นลงไปได้เลยนะจะออกรสเปรี้ยวเผ็ดร้อนหอมเนยค่ะ Nice presentation from Chef Monica. Thanks for watching. See you again next video. Bye.